วันนี้มาชมเคล็ดลับชาวสวนจีน ปลูกหยางเหมยให้รอด รากและต้นแข็งแรง โดยเริ่มจาก
ตัดกิ่งและใบออกกันค่ะ
สาเหตุที่ต้องตัดออกเพราะ 1. ลดการคายน้ำหลังย้ายปลูก รากจะยังไม่ฟื้นตัว และยังดูดน้ำได้ไม่เต็มที่ ถ้าปล่อยใบเยอะน้ำในต้นจะระเหยออกจากปากใบมากทำให้ต้นขาดน้ำและเหี่ยวตายได้ง่าย การตัดใบออกจะลดการสูญเสียน้ำทันทีทำให้ต้นมีเวลาฟื้นราก 2. กระตุ้นการแตกยอดใหม่ เมื่อยอดเก่าถูกตัด ต้นจะปรับสมดุลฮอร์โมน และส่งพลังงานไปสร้างรากและยอดใหม่ ยอดใหม่ที่แตกหลังจากรากตั้งตัวแล้วจะมีความแข็งแรงกว่า 3. ป้องกันโรคและแมลงใบเก่า โดยเฉพาะใบแก่อาจมีเชื้อราหรือแมลงสะสมอยู่ ตัดทิ้งช่วยลดความเสี่ยงติดโรคในช่วงที่ต้นอ่อนแอ 4. ลดภาระรากระบบรากในถุงเพาะ หรือกิ่งตอนยังเล็กและจำกัด ถ้าใบมากเกินไปรากเล็กๆ ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงทั้งต้นทำให้อาหารไม่พอเลี้ยงและต้นโทรม เทคนิคนี้ชาวสวนจีนใช้กับหยางเหมยและไม้ยืนต้นหลายชนิด โดยตัดเหลือแค่กิ่งหลักและใบอ่อนน้อยๆ หรือบางครั้งตัดหมดเพื่อให้ต้นฟื้นตัวจากรากก่อน แล้วจึงแตกใบใหม่ที่สมบูรณ์หลังตั้งตัวค่ะ
สรุปเป็นเพราะต้องการลดความเครียดและเพิ่มโอกาสรอดของต้นใหม่ค่ะ
ปลูกแล้วพรางแสง 50-70% รดน้ำแบบชุ่มแต่ไม่แฉะให้ความชื้นต่อเนื่อง 2-3 สัปดาห์แรก ใช้ฮอร์โมนเร่งรากช่วยให้รากใหม่เดินเร็วค่ะ